The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกรับราชการครูอยู่ที่อำเภอโพนพิสัย มีประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาค ลูกจะขอเริ่มเรื่องเลยนะคะ เพราะเรื่องราวน่าตื่นเต้น น่าสนใจ มากค่ะ พ่อของลูก มีวิชาทางด้านไสยเวท มีภรรยาที่เป็นมนุษย์หนึ่งคน คือแม่ของลูก และที่น่าแปลกไปกว่านั้นพ่อบอกกับลูกว่า พ่อมีภรรยาที่เป็นนางนาค ใต้ลำน้ำโขงอีกสองตน ซึ่งเขาทั้งสองนี่เป็นฝาแฝดกัน ลูก ได้ยินพ่อเรียกภรรยาทั้งสองนี้ว่าคอนคำคอนสวรรค์ ชื่อเพราะอย่างไรนะ พ่อจะให้ภรรยาที่เป็นนางนาค นาคมารวิกาเนี่ยแหละ ช่วยเหลือพ่อตอนล่องเรือออกไปหาปลาในลำน้ำโขง พ่อล่องเรือไปยังเขตปากน้ำงึม ซึ่ง ตอนที่ล่องเรือไปในแต่ละครั้ง สายน้ำไหลอย่างเชี่ยวกรากน่าสะพรึงกลัวมาก จนลูกรู้สึกว่า ความลึกของสายน้ำนี้ ช่างมีพลังเร้นลับอะไรบางอย่าง แต่เรือของพ่อก็ไม่เคยเป็นอะไรเลยสักครั้ง เพราะในแต่ละครั้ง ก่อนไป พ่อจะท่องมนต์ แล้วก็เรียกชื่อภรรยาทั้งสองของพ่อให้มาช่วย ลูกรู้สึกแปลกใจ ว่าเรือของเราน่ะ หาปลาที่เต็มลำเรือได้เยอะมาก เยอะจนรู้สึกว่า น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดจากการบันดาลของบางสิ่ง ซึ่งก็คือนางนาคใต้ลำน้ำโขงนั่นเอง บ่อยครั้งลูกจะเห็นงูตัวใหญ่มหึมา ขนาบข้างไปกับเรือของเราด้วย แต่ลูกก็ไม่เคยเห็นหรอกนะคะว่า หน้าตาพญานาคของพ่อน่ะ ตอนแปลงร่างเป็นคนหน้าตาเป็นอย่างไร สวยกว่าแม่ของลูกไหม แต่ลูกเคยสัมผัสได้ถึงเธอทั้งสอง เพราะพ่อมักจะไปหาร่างทรงหญิงแก่ผู้หนึ่ง และลูกเองก็เคยไปด้วย ซึ่งในวันนั้น เป็นวันออกพรรษา ภรรยานาคของพ่อ ได้มาเข้าทรงร่างหญิงแก่ผู้นั้น ลูกรู้สึกตื่นเต้นมาก ขณะที่เสียงของหญิงชราแก่เฒ่าผู้นี้ ได้เปลี่ยนไปเป็นเสียงหวานๆของสาววัยรุ่น นางนาคที่ทรงร่างได้คุยกับพ่อของลูก เหมือนชายหนุ่มหญิงสาวที่เกี่ยวพาราสีกัน จีบกัน จากนั้นชีวิตของพ่อก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปีที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมมาก ท่วมสูงจนขึ้นมาถึงบันไดบ้าน ลูกเด็กแต่มองไปรอบๆบ้านเห็นแต่เวิ้งน้ำอันกว้างใหญ่ มีงูใหญ่ตัวหนึ่ง พระพี่ชายเล่าว่า ยาวขนาด2 วา ตัวสีขาว ได้ว่ายตามน้ำมายังบ้านของลูก ซึ่งบ้านลูกติดกับลำน้ำโขง พ่อลูกจะเอาไม้ตีงูจนหลังหัก ที่ตีเพราะ ห่วง กลัวว่างูจะมากัดลูกๆแต่หลังจากตีเสร็จก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะเรามีภรรยาเป็นงูอยู่ด้วย และไม่นานต่อมาอยู่ๆพ่อก็มีอาการเสียสติ เป็นบ้าคลุ้มคลั่งอย่างชนิดเอาไม่อยู่ จนต้องล่ามโซ่ไว้ ได้พาพ่อไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย ไปมาเกือบทุกหมอ จนกระทั่ง หมอรักษากับอีกหมอท่านหนึ่ง คือ หมอผี คุณหมอท่านนี้ท่านชำนาญด้านไสยเวท คุณหมอผีบอกว่า พ่อ ไปตีเมียเป็นนางนาค วันนั้นเธอมาหาด้วยความรัก แต่พ่อได้ไปตีเธอจนหลังหัก ทำให้เธอโกรธแค้นมาก เธอบอกว่าทำไม วาย ไม่รักเธอ สู้อุตส่าห์ทุ่มเทชีวิตจิตใจน่ะ หลงรักอยู่ ตลอดเวลา เวลาหาปลาเธอก็มาช่วยหา แต่นั้นเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ จึงได้ทำพิธีขอขมาณลำน้ำโขง ขอขมาที่ศาลปากห้วยหลวง ศาลเจ้าแม่สองนาง พาพ่อไปขอขมาหลายที่ หลังจากขอขมาแล้วพ่อก็เริ่มมีอาการดีขึ้นบ้าง แล้วตั้งแต่พ่อเสียสติคุ้มคลั่งพ่อก็ได้ดื่มแต่เหล้า คลั่งแบบไหนก็ไม่รู้นะ ดื่มจัดมาก จนกระทั่งตาย ที่ตายตายเพราะโรคตับแข็ง นี่โรคแสหามา โรคที่เหล้ามอบให้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มอบให้ และหลังจากการตายของพ่อลูกก็ได้ฝันเห็นพ่ออยู่ในน้ำฝันถึงพ่อกี่ครั้งก็จะฝันทำนองนี้ และพี่น้องลูกก็ฝันทำนองเดียวกันว่า พ่อมาบอกว่า พ่อตายแล้วได้ไปอยู่กับภรรยาในลำน้ำโขงแล้ว และพระพี่ชายลูกยังเล่าอีกว่าในสมัยเด็กๆเคยมีนางนาคมาเข้าฝันพระพี่ชายว่า ใครเป็นลูกๆของพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะช่วยดูแลให้ ช่วยไม่ให้ตกน้ำตกท่าจะคอยปกปักรักษาให้ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ลูกมีความสงสัย เป็นเรื่องการอพยพของเหล่านาค สาเหตุที่พูดอย่างนี้เพราะว่า เมื่อราวปีพุทธศักราช 2538 ขณะที่ลูกสอนหนังสือนักเรียนอยู่ที่ โรงเรียนชุมชนบ้านปากสวย อำเภอโพนพิสัย ลูกศิษย์ของลูก วิ่งมาเรียกลูกให้ไปดูงูใหญ่ ลูกจึงตามออกไป พร้อมกับทอดสายตาไปยังลำน้ำโขงที่เด็กๆต่างชี้มือชี้ไม้ดูด้วยความตื่นเต้น เป็นภาพที่ทำให้ลูกหยุดชะงักทุกสิ่ง พร้อมกับขนที่ลุกสู้ไปทั้งตัว พร้อมกับสายตาที่จับจ้องไปที่ภาพที่เด็กๆต่างชี้ สิ่งนั้นคือ พญานาคตัวใหญ่มหึมามาก ขนาดลำตัวเท่าลำตาลต้นใหญ่ๆลำตัวสีเขียวออกคล้ำ มีหงอนสีแดง ว่ายออกมาเป็นฝูง โดยมีตัวหัวหน้าทีม2ตัว และมีอีก 4-5 ตัวตามหลังมาเป็นกลุ่ม ขณะที่พญานาคว่ายนี่เอง มีลมเย็นเยือกพัด เหมือนให้สายน้ำนั้น ม้วนตัวอย่างบอกไม่ถูกลมที่พัดไม่เหมือนลมปกติธรรมดา ลูกเห็นลีลาการว่ายของพญานาคเหล่านั้น ชัดเจน ถ้าว่ายขึ้นลงเหมือนฟังก์ชัน sine curve คือสะบัดลำตัวตามแนวขึ้นลง ไม่ใช่เลื้อย แบบงู และหลังจากพญานาคฝูงนี้ว่ายผ่านไป ก็เห็นอีกฝูงหนึ่งว่ายตามมาอีกจนกระทั่งครบ3ฝูง ลูกขอบอกตรงๆเลยว่า เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกเชื่อมั่นเหลือเกินว่าพญานาคมีจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเขากำลังอพยพไปไหนกัน คือเห็นทั้งนักเรียนเต็มไปหมดเลย แต่หลังจากที่พวกเขาว่ายผ่านไปกระแสลมพัดอย่างประหลาดประหลาดก็ได้หยุดชะงักลง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเห็นแค่หนึ่งตนก็เหลือเฟือแล้วนะก็ยังเชื่อว่ามีจริง นี่เห็นเป็นฝูง ฝูงเดียวก็เพียงพอแล้ว เพื่อให้ชัวร์3ฝูง คำถาม พ่อของลูกมีภรรยาเป็นนาคฝาแฝดจริงหรือไม่ ช่วยกันสันนิษฐานนะ ถ้าจริง เหตุใดพ่อของลูกจึงมีภรรยาเป็นนาคได้ทั้งที่พ่อเป็นมนุษย์ สันนิษฐานไป สันนิษฐานวิทยา การอยู่ร่วมกันแบบสามีภรรยาระหว่างนาคกับมนุษย์ เป็นไปได้หรือคะ และจะอยู่กันอย่างไรคะ สันนิษฐานกันไป สันนิษฐานกันไป แต่ว่าพ่อของลูกมีภรรยาและมีลูกตั้ง9 คนแล้ว ทำไมนางนาคเนี่ยถึงได้มาเป็นภรรยาของพ่ออีก อย่างนี้ถือว่าผิดศีลข้อ3หรือไม่คะ สันนิษฐานกันไป จะมีวิบากกรรมอย่างไรบ้างคะ น่าคิดนะ คือเธอเป็นครูนี่ เธอต้องศึกษาให้แจ่มแจ้ง จะได้ไปตอบนักเรียนได้ นางนาคคอนคำคอนสวรรค์เป็นใคร หน้าตาเป็นอย่างไรคะ สวยไหมคะ ทำไมถึงมาผูกพันกับพ่อของลูก กับพ่อของลูกหล่อสิ รอเป็นที่สองรองพระราช ทำไมนางนาคจึงต้องมาช่วยหาปลา และใช้วิธีการใดในการหาปลาได้ทีละเยอะๆงูสีขาว ที่พ่อตีตอนน้ำท่วมนั้น เป็นพญานาคของพ่อจริง หรือเปล่าคะ และที่พ่อเสียสติคุ้มคลั่ง เป็นเพราะนางนาคโกรธแค้นที่ถูกตีใช่หรือไม่ สันนิษฐานกันไปนะ พ่อของลูกตายแล้วไปไหน ไปอยู่ภรรยาที่เป็นนางนาคหรือเปล่าคะ ท่านได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปบ้างหรือเปล่า พ่อมาเข้าฝันลูกและญาติจริงหรือเปล่าคะ ท่านมีอะไรอยากฝากบอกถึงลูกบ้างคะ สันนิษฐานไปนะจ๊ะ ภาพฝูงนาคอพยพที่ลูกเห็นนั้นเป็นพญานาคจริงๆหรือเปล่าคะ แล้วกำลังอพยพไปที่ไหนกันคะ เหตุใดต้องมาปรากฏให้ลูกและนักเรียนเห็นด้วย เขาต้องการจะบอกอะไรหรือไม่คะ ลูกและพี่น้องได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ทำไมชีวิตของลูก ต้องมาพัวพันกับเรื่องราวของพญานาคตั้งแต่จำความได้ มาอีกแล้ว หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้ะ พ่อของลูก มีภรรยาฝาแฝดเป็นนาคจริงๆจ้ะ สันนิษฐานต่อ สันนิษฐานต่อ เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตของพ่อ ก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ พ่อน่ะเป็นนาคบริวารของพญานาค โดยมีนางนาคฝาแฝดทั้งสองเป็นภรรยา <laughs> ต่อมาพ่อได้ไปดื่มน้ำจันทร์หรือสุราของนาค <laughs> สุรานาค <laughs> เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนาค พอเมาแล้วก็หาเรื่องทะเลาะวิวาทกับ นาคบริวารอีกตนหนึ่ง น้ำจันทร์หรือสุราพญานาคนั้น คือสุราที่มนุษย์นำมาเซ่นสรวงตามศาล แล้วนาคก็จะกลั่นเอาโอชะของสุรามาด้วยมนต์ จึงทำให้เวลานาค ดื่มแล้วเมาไม้คล้ายมนุษย์ดื่มสุราคือเขาจะไปไล่มนต์แล้วก็จะไปดึงดูดเอาโอชะมา เหมือนที่เอาเป็ดไก่ไปเซ่นไหว้ตามนั่นแล้วผีกระจอกงอกง่อยก็ไป กินโอชะไง เพราะนั้น พอเราเอาไก่หรือเป็ด เอามากินมันจะจืดๆชืดๆพอโดนดูดเอาโอชะไปแล้ว แบบเดียวกันเลยกลั่นเอาโอชะของสุรามาด้วยมนต์ จึงทำให้เวลานาคดื่มแล้วเมามายคล้ายมนุษย์ดื่มสุรา ซึ่งตามปกติจะมีกฎห้ามดื่มสุราทุกชนิด ยกเว้นในกรณี ในงานพิเศษ บางครั้งบางคราว แต่ก็ยังเป็นสุราที่ต้องกลั่นด้วยมนต์แบบเดิม ไม่ได้ผลิตในนาคพิภพ และผู้อนุญาตให้จิบได้ก็เป็น ผู้ปกครองในงานไปในภพพญานาค แต่ว่าจิบพอเป็นพิธี เหมือนมนุษย์ จิบนิดหนึ่ง เช่นเดียวกับสังคมมนุษย์ไม่ใช่จิบจนเมา ไม่ใช่เมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพอพ่อเมามีเรื่องทะเลาะกัน กับ นาคบริวารด้วยกัน จึงถูกทำโทษให้ไปกักบริเวณเพื่อจำศีล แล้วก็ต้องอดอาหาร แต่พ่อตอนนั้นเป็นตอนเป็นนาคนั้นไม่อาจระงับความโกรธได้ ทำให้ไฟธาตุเนี่ยแตก แต่ก็จุติมาเป็นมนุษย์ชาตินี้คือเป็นพ่อของลูกนั่นเองละจ้า เมื่อพ่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วพ่อก็ได้มาเรียนไสยเวท และกอบกับนางนาคฝาแฝด ได้มาตามหาว่า สามีตัวนั้นมาเกิดที่ไหน เมื่อรู้แล้วว่ามาเป็นมนุษย์อยู่ที่ตรงนี้ก็เลยมาเข้าฝันพ่อ เข้าฝัน ฝันว่า ฉันคือ อดีตภรรยาของเธอ ตอนเธอเป็นพญานาค และกอบกับ หลังจากนั้นก็ได้อัญเชิญนางนาคฝาแฝดมาสิงทรง แล้วก็พูดคุยกัน แต่ไม่ได้มีการสมสู่แบบมนุษย์ เป็นแต่เพียงรู้ว่าเป็นอดีตภรรยาเก่าสมัยพ่อเป็นนาคบริวารเท่านั้น ซึ่งยังมีความผูกพันกันอยู่จ้า เมื่อภรรยาเก่าที่เป็นนาคฝาแฝดไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับพ่อฉันสามีภรรยาในเมืองมนุษย์ก็ไม่ได้ผิดศีลข้อ3จึงไม่มีวิบากกรรม เพราะมีแต่เพียงความผูกพันในอดีตเท่านั้นจ้า นี่ถ้าคอยพ่อบอกนะ
ท่านน้อยก็เบา
<laughs> นางนาคคอนคำคอนสวรรค์ เป็นอดีตภรรยาเก่าของพ่อ สมัยพ่อเป็นนาคบริวาร ก็มีความสวยแบบนางนาคมารวิกา ซึ่งเวลาอยู่ในนาคพิภพ ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ ที่ลูกถามว่าสวยขนาดไหน ก็มีความสวยสู้ลูกไม่ได้เลยจ้ะ ลูกไปส่องกระจกดู แล้วลดลงมา 10% นั่นคือความสวยของคอนคำคอนสวรรค์ ลูกสวย 100% นั่น 90แปลว่าสวยสู้ลูกไม่ได้ ฟังบอ ที่นางนาคฝาแฝด อดีตภรรยาเก่าของพ่อสมัยเป็นนาคบริวาร ที่มาช่วยหาปลาเพราะเธอรักพ่อ และพ่อก็ร่ายเวทออดอ้อนเว้าวอนให้เธอทั้งสองมาช่วยด้วยจ้ะ เธอ ด้วยความรักและทนความออดอ้อนและเว้าวอนของพ่อไม่ได้ก็เลยมาช่วย โดยวิธีไปไหว้ต้อนปลามารวมเป็นกลุ่มให้พ่อจับจ้ะ โดยพ่อจะมีความรู้สึกว่าเธอกำลังมาช่วยอยู่ บางครั้งพ่อก็เห็นเธอแต่บางครั้งก็ไม่ได้เห็น มีความรู้สึก บางครั้งรู้สึกบางครั้งรู้แจ้ง งูสีขาวที่พ่อตีจนหลังหักตอนน้ำท่วมนั้น คือ ไม่ใช่เป็นภรรยานาคฝาแฝด แต่เป็นงูบริวารปลายแถวของนาคที่เรียกว่างูเจ้า ส่วนที่คนทรงว่าเป็น ภรรยานาคนั้นคนทรง มั่ว เพราะรู้เรื่องราวของพ่ออย่างดีแล้วมาก่อนจ้า แต่ที่พ่อเสียสติเพราะกรรมสุราของพ่อ ทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผล ถ้ากรรมปนโทสะจริตจะเป็นบ้า ถ้ากรรมสุราปนโมหะจะปัญญาอ่อน เมื่อพ่อตายแล้วเนื่องจากยังมีบุญเก่าที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาหล่อเลี้ยงไว้ และใจยังผูกพันกับเมียนาคฝาแฝดของภพอดาน จึงยังไม่ได้ไปมหานรก แต่ไปเกิดเป็นนาคบริวารเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้อยู่ คลองรักกับนาคฝาแฝด ภรรยาเก่าคู่เดิมเลยจ้ะ แล้วก็ได้มาเข้าฝันลูกและญาติจริงๆจ้า ได้รับบุญนี้บุญที่ลูกอุทิศไปให้ จึงทำให้สภาพของพ่อดีขึ้นเยอะ โดยเฉพาะบุญที่มีพระลูกชายบวชอยู่ ซึ่งพ่อปลื้มมากที่สุด และไม่อยากให้ลูกสึกเลย บุญนี้จึงทำให้ผิวพรรณของพ่อเปล่งปลั่งเป็นหนุ่มขึ้น แล้วก็มีทิพยสมบัติตามอัตภาพของนาค แต่ก็ยังเป็นนาคบริวารอยู่ ท่านน่ะอยากให้ทุกคน ทำบุญและอุทิศไปให้อีก ก็ฝากบอกพระลูกชายว่าบวชแล้วอย่าสึกนะลูกนะ ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำให้ดี พ่อจะได้มีบุญเยอะๆแล้วไปอยู่ภพภูมิที่สูงขึ้น ภาพฝูงพญานาคที่ลูกเห็นในแม่น้ำโขงพร้อมเด็กนักเรียนด้วยตาเนื้อนั้น คือภาพของพญานาคจริงๆได้พาบริวารออกมาว่ายน้ำเล่น ไม่ได้อพยพไปไหน ก็ตรงนั้นมันเป็นเมืองหลวงเขา ส่วนนาคบ้านนอกอยู่แถวแม่น้ำฮัดสัน นิวยอร์ก ที่นิวยอร์กที่แม่น้ำฮัดสันนั่นนาคบ้านนอก เป็นกายกึ่งหยาบกึ่งละเอียดจ้ะ ที่ลูกเห็นได้ด้วยตาเนื้อเพราะพ่อนาคนะอธิษฐานจิตให้ลูก ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้น ได้มาดู เพราะพ่ออยู่ในขบวนนั้นด้วย เพื่อลูกจะได้เห็นและรู้จักพญานาคจ้ะ ส่วนเมื่อเห็นแล้วลูกจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ลูกอะจ้ะ จึงบันดาลให้เด็กเห็นก่อนแล้วมาบอก ครู ซึ่งเป็นลูกของท่าน และที่ลมเย็นพัดผิดปกติ ตามความรู้สึกของลูกก็เป็นเพราะ ความตื่นเต้น ของลูกที่ได้เห็นพญานาค พร้อมบริวารในตาเนื้อของลูกจ้ะ ซึ่งที่จริงแล้วลมก็พัดตามปกติของลมนั่นนะ ลูกและพี่น้องที่เข้าวัดก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยเป็นกองเสบียงแบบตามอารมณ์ จึงทำให้บางชาติก็พลัดออกไป เพราะอารมณ์ดีก็สร้างบุญด้วยกัน อารมณ์ไม่ดีก็เลิกสร้าง เมื่อตายไปแล้วบางชาติก็เคยไปเกิดเป็นนาค บนชั้นจตุมหาราชิกา จึงทำให้มีเชื้อ ที่ตั้งมาเกี่ยวข้องกับนาค แต่บุญที่เคยทำร่วมกันมากับหมู่คณะก็ดึงดูด ให้มาสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะอีกจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.